Panda, panda, panda. I got broads in Atlanta. Just to me in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies.
ถูกอัญเชิญไปต่างโลกกับครอบครัวตอนที่ ยี่สิบเอ็ด การสอบเข้า ว้า ทิวทัศน์ของเมืองแตกต่างจากไซฟานและดาบามากเลยนะเนี่ย เหมือนยุโรปยุคกลาง ไม่สิ เหมือนอังกฤษมากกว่ามั้ง ช่างเป็นสุดยอดเป้าหมายในอนาคตจริงๆ แถมหอคอยยังสูงสุดยอดอีก ที่นี่สินะ ประเทศเวทมนต์ไรคุเนล ดูสิ ซาซาเอะ สุดยอดเนาะ ฮินานะจัง พอมาอยู่ในที่แบบนี้แล้ว เด็กยังไงก็เป็นเด็กแล้วนะ ฮ่าฮ่าฮ่า ถ้าฉันเข้าไปในประเทศไรคุเนลเป็นคนแรก คงไม่ว่าอะไรกันสินะ พวกแกเป็นใคร ชาวต่างชาติสินะ ข้ามชายแดนเข้ามาได้ยังไงกัน เออ คือพวกเรา หยุดเดี๋ยวนี้เลย พวกเขาเป็นแขกของข้าเอง ทท่านโอ๊ตซิกเกอร์ อย่างนั้นเหรอครับ เป็นแขกของท่านโอ๊ตซิกเกอร์นี่เอง แต่ถึงอย่างนั้น ผมเกรงว่าจะต้องขอตรวจสอบร่างกายก่อนที่จะเข้าไปยังภายในนะครับ แน่นอน มันควรที่จะต้องทำการตรวจสอบผู้ที่มาจากข้างนอกทุกคน รวมถึงพวกเราด้วยอยู่แล้ว ถ้าเกิดว่าออกไปข้างนอกแล้วแล้วก็ ต่อให้เป็นประชาชนของประเทศตัวเองก็ต้องถูกตรวจสอบงั้นเหรอ เป็นประเทศที่ปิดมากกว่าที่คาดไว้อีกนะเนี่ย เช่นนั้นขอเชิญทุกคนเชิญเข้าไปในห้องที่แยกชายหญิงเอาไว้ด้วย ถอดเสื้อผ้าแล้วไปยืนตรงนั้น จะเป็นอะไรหรือเปล่าครับ ถ้าผมจะอยู่ในนามการเดียนน่ะ ไม่มีปัญหา เวทมนต์อำพรางของพวกข้าไม่มีทางถูกผู้ใช้เวทมนต์ธรรมดาธรรมดาทำลายหรอกนะ แค่ผู้ใช้เวทมนต์ธรรมดาหรอครับ ผู้ถือครองฟิลเบิร์ต ภูตแห่งไฟอันดับที่สาม โอ๊ตซิกเกอร์ sorcerer ที่แข็งแกร่งที่สุดในทวีป ถ้าบอกว่าอันดับสามงั้นก็คงอยู่ระดับเดียวกับไอ้กิ้งก่านะสิ แกเป็นผู้ใช้เวทมนต์หรอ ไม่ใช่ ฉันเป็นผู้ติดตามที่มีหน้าที่แบกของน่ะ ผิดแล้วแหละ พลังมากจนไม่อาจหยั่งได้เลย ให้ความรู้สึกเหมือนเป็นตัวตนที่มีคุณสมบัติแตกต่างน่ะ นอกจากนี้ก็รู้สึกถึงบรรยากาศแปลกๆ จากผู้หญิงที่มาด้วยกันกับเจ้านั่นเหมือนกัน อืม ของโคตรดี เฮ้ย เอามือของแกออกไปได้แล้ว โชว์ร่างกายให้เห็นชัดๆสิ เอ๊ะ หืม อะไรของแกเนี่ย ฉันก็คิดว่าเป็นคนของไซฟานซะอีก แต่ดูเหมือนว่าจะไม่ใช่แฮะ เออ ฉันเป็นชาวต่างโลกนะคะ ชาวต่างโลก เรื่องบ้าๆแบบนั้นมัน ไม่แน่หรอก เพราะไอ้เจ้าวัตถุดิบของเสื้อผ้านี้ ฉันเองก็ไม่เคยเห็นเหมือนกัน คงจำเป็นต้องตรวจสอบแกอย่างละเอียดเสียหน่อยแล้ว มานี่สักเดี๋ยวสิ อย่าอย่านะ นี่ช่วยรอเดี๋ยวก่อนสิ คุณทหาร ไม่ลองมาตรวจสอบฉันแทนยายหนูนี่ดูหน่อยเหรอ พูดบ้าๆ ฉันไม่คิดจะสนใจคนอย่างเธอเลยสักนิด เหรอ ถ้าเป็นฉันแล้วก็คิดว่าคงสอนเรื่องที่คุณทหารไม่รู้ได้เยอะเลยนะ มา ฉันจะสำรวจให้หนำใจเลย คุณจูริก้า ไม่เป็นไรหรอก ก็นี่น่ะ มันเป็นงานของฉันละนะ อีกอย่าง ถ้าเกิดฮินานะเป็นอะไรไปแล้วก็ ฉันก็คงจะถูกพี่ชายของเธอฆ่าเอาแง่แง่ นี่ จริงเหรอ ที่บอกว่าเป็นชาวต่างโลกน่ะ เอออืม ททำอะไรน่ะ ท่านพ่อบอกให้ทำ skinship กับสิ่งที่ไม่เคยรู้จักมาก่อนน่ะ สอนลูกยังไงเนี่ย ชาวต่างโลกเนี่ย นุ่มจัง รู้สึกดีมากเลยแหละ สิ่งที่ไม่รู้จักก่อนหน้านี้มันเจ็บ แถมยังน่าขยะแขยงมากเลยล่ะ เป็นเด็กที่ประหลาดชะมัด ท่าทางก็แปลกเหมือนกันด้วย ทั้งๆที่ดูแก่กว่าฉันแน่ๆ แต่ดูจากปฏิกิริยาแล้ว ให้ความรู้สึกเหมือนเป็นเด็กทารกเลย ฉัน ฮินานะ ฮัตสึชิมะ ฮินานะ แล้วเธอล่ะ ฉัน มิราคาบะ มิราคาบะ งั้น มิระจังสินะ อืม ฉันชื่อมิระจัง เพราะงั้น ลูบหัวฉันให้มากกว่านี้หน่อยสิ ฮินานะ เพราะงั้น เอาเถอะ ก็ได้อยู่หรอก ที่ไปตรวจสอบร่างกายมานั้นก็เหนื่อยหน่อยนะ แล้วก็ยินดีต้อนรับสู่เมืองหลวงไรคู่นิว ถึงจะยังเหนื่อยกันอยู่ แต่พรุ่งนี้นั้นคือการทดสอบหลัก ดังนั้นคืนนี้ก็พักผ่อนกันให้เยอะๆนะ เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นกับยายจูริก้าเหรอ ถูกคนตรวจสอบพาไปด้วย จนตอนนี้ก็ยังไม่มีวี่แววว่าจะกลับมาเลย ไม่ต้องกังวลไป ยายนั่นไม่เป็นไรหรอก ฉันว่าเธอจะต้องกำลังทำเรื่องที่ฉันขอไปอยู่แน่ เพราะฉะนั้น เธอจะต้องกลับมาหาเราแน่ ยอย่างนั้นเหรอ ณ เวลากลางคืน กลับมาแล้ว ยินดีต้อนรับกลับ เดี๋ยวนะ ดื่มมาเหรอครับ คุณจูริก้า แค่นี้เอง ไม่เห็นจะเป็นไรนี่ กินแล้วได้ของตอบแทนนะ ของตอบแทนน่า ได้ข้อมูลเรื่องการทดสอบหลักของโรงเรียนในวันพรุ่งนี้มาแล้วเหรอครับ ใช่ ดูเหมือนว่าเนื่องจากคนของไรคูเนลมีข้อมูลภายนอกน้อยมาก จึงมีความอยากรู้ความแข็งแกร่งของคนภายนอกค่อนข้างสูงน่ะ พอพี่สาวคนนี้สอนเข้าให้เห็นถึงโลกของผู้ใหญ่ไปแล้ว พวกนั้นก็ยินดีที่จะบอกฉันเลยแหละนะ ไปทำอะไรมากันครับเนี่ย ในประเทศนี้จะมีเพียงผู้ที่มีพลังเวทมนต์ที่ไม่ธรรมดาเท่านั้น ที่จะได้รับอนุญาตให้เข้าสู่โรงเรียนเวทมนต์ไรคูเนลได้ นั่นแหละคือโรงเรียนที่ยอดเยี่ยมที่สุด ดังนั้นเรื่องการสอบเพื่อที่จะได้รับอนุญาตให้เข้าโรงเรียนนั้นน่ะ จะมีนักเรียนทุนบางส่วนได้รับการยกเว้น แล้วให้ทำการสาธิตเวทมนต์ให้พวกนั้นดูน่ะ สาธิตเวทมนต์ พูดสั้นๆก็คือเป็นการสอบเข้าโดยใช้พรสวรรค์ทางด้านเวทมนต์น่ะ โดยจะให้คนพวกนั้นโชว์เวทมนต์ที่ตัวเองเก่งที่สุดต่อหน้าทุกคน ซึ่งผู้ตรวจสอบในตอนนั้น อย่างพวกอาจารย์ของทางโรงเรียนจะทำการประเมินความสามารถพวกนั้น ถ้าหากมีนักเรียนที่ถูกใจแล้วก็เขาจะเชิญเข้าคลาสของตนเองเลย หรือก็คือการจะผ่านการสอบนี้ได้ ก็คือต้องมีคนเชิญเข้าคลาสนั่นแหละ ถ้าหากไม่มีใครเชิญนั่นก็คือสอบตก คลาสนั้นมีทั้งหมดสี่คลาส ซึ่งอาจารย์แต่ละคนจะมีการประเมินคะแนนที่แตกต่างกัน แล้วก็การที่มีพลังเวทอยู่นิดหน่อย มันก็ไม่ได้หมายความว่าจะผ่านเข้าไปไม่ได้ โดยเฉพาะคลาสที่มีผู้สมัครต้องการเข้ามากที่สุดทุกปี แต่ก็มีผู้สอบผ่านน้อยที่สุดนั้น จะไม่มีทางถูกเลือกแน่นอน ถ้าหากไม่ใช้เวทมนต์ที่ไม่ธรรมดา ที่ไม่มีใครเคยเห็นมาก่อนดึงดูดพวกเขา และนั่นก็คือคลาสฟีนิกซ์ ซึ่งมี Oath Seeker Sorcerer ที่แข็งแกร่งที่สุดเป็นผู้รับผิดชอบ แล้วก็ดูเหมือนว่าครั้งนี้ Oath Seeker จะมาคัดเลือกผู้มาสมัครเข้า Family เองเลยนะ งั้นก็หมายความว่ามีโอกาสที่ Oath Seeker จะเป็นผู้นำในการใช้ประโยชน์จากกองทัพเดดเมลสูง ก็นั่นแหละ เพราะอย่างนั้นแค่การทำแค่การทดสอบหลักของวันพรุ่งนี้ มันจะไม่เพียงพอที่จะทำให้ผ่านเข้าคลาสนั้นไปได้หรอก ดังนั้นนายควรจะต้องผ่านการสอบโดยการใช้เวทมนต์ที่แสดงถึงความแตกต่าง เพื่อที่จะได้เข้าสู่คลาสฟีนิกซ์เท่านั้น อย่างนี้นี่เอง เพื่อจะทำให้สะดุดตาเจ้านั่น งั้นพรุ่งนี้ถ้าไม่เอาจริงสักหน่อย ก็คงจะไม่ได้แล้วสิเนี่ย วันรุ่งขึ้น ณ การทดสอบหลัก การที่มีเหล่าผู้ใช้เวทมนต์ที่มีพรสวรรค์มารวมตัวกันมากมายในปีนี้ เช่นกันนั้น ช่างน่าสุขใจเหลือเกิน เพื่อที่จะได้กลายเป็นสมาชิกของโรงเรียนนั้น ตัวข้าก็อยากจะให้พวกเจ้าแสดงพลังทั้งหมดออกมากันอย่างเต็มที่ อาจารย์ใหญ่ของโรงเรียนเวทมนต์ Golden Deal ผมมีสิ่งที่จะขอร้องอยู่หนึ่งอย่างนะครับ อาจารย์ใหญ่ อะไรกันล่ะ ในการสอบเข้าครั้งนี้นั้น รบกวนช่วยดูเวทมนต์ของผมเป็นคนแรกสุดหน่อยจะได้ไหมครับ แล้วก็ผมอยากจะรบกวนให้อาจารย์โอซิเกอร์ประเมินพลังให้หน่อย เฮ้ยเฮ้ยหวังเข้าคลาสฟีนิกซ์อยู่ละแถมยังเป็นชาวต่างชาติอีกนั้นนั่น ช่างเป็นคนที่โง่จริงๆ มันไม่มีทางที่คนนอกจะสอบผ่านอยู่แล้วแท้ๆ ข้าก็ไม่ว่าอะไรหรอก แต่การประเมินของข้ามันเข้มงวดนะ รู้อยู่แล้วล่ะครับ ถ้างั้นผมจะทำการล้มผู้เข้าสมัครที่อยู่ที่ทุกคนให้ดูล่ะ เป็นไงครับ ถ้าเกิดผมทำได้แล้วก็เอาผมเข้าคลาสของคุณด้วยนะครับ อย่ามาล้อเล่นนะเว้ย <laughs> พวกคนจากข้างนอกนี่มันโง่เขลาเบาปัญญาอย่างที่คิดเลย คนของไรคู่เนวไม่มีทางที่จะแพ้การดวลเวทมนต์อยู่แล้ว มาสอนไอ้เจ้านี่ว่าเวทมนต์นั้นคืออะไรกันเถอะทุกคน หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ คิดว่าเราจะยอมรับเรื่องนั้นหรือ ก็เอาสิ เอ๊ะ ถ้าเกิดว่าเจ้าทำสำเร็จแล้วก็ข้าจะเชิญเจ้าเข้าคลาสเอง แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ผู้ที่เป็นคนจัดการเจ้าผู้ชายอวดดีผู้นี้ได้ ข้าขอสัญญาว่าข้าจะทำการเชิญคนผู้นั้นเข้าสู่คลาสด้วยเช่นกัน นี่มัน จู่ๆบรรยากาศก็เปลี่ยนไปซะงั้น ผู้เข้าสอบทุกคนมีความต้องการที่จะเข้าคลาสฟีนิกซ์กันอยู่แล้ว แบบนี้ก็คงไม่พ้นเหตุการณ์ที่ทุกคนจะพุ่งเข้ามาจัดการฉันอย่างเอาจริงเอาจังสินะ เอาเถอะ แบบนี้ก็ทำให้ฉันสะดวกขึ้นเยอะเหมือนกัน เอาดิ ขอรับคลาสฟีนิกซ์ไปแล้วกัน ฮ่าฮ่าฮ่า หมูชะมัด เอาเรื่องเหมือนกันนี่ ก็ต้องบอกว่าสมแล้วที่เป็นประเทศเวทมนต์ไลคูเนลรันนะ งั้นครั้งนี้ทางนี้ก็ขอเอาบ้างแล้วกัน เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ใครก็ได้ช่วยทำอะไรสักอย่างที ไม่สนแล้ว เป่ามันให้กระเด็นให้หมดเลยแล้วกัน สำเร็จ โดนเต็มๆเลย สมน้ำหน้า ตอนนี้มันหยุดเคลื่อนที่แล้ว ใช้โอกาสนี่แหละ ทุกคนทำตามฉัน ยิง เดเดี๋ยวสิ มันกำลังใกล้เข้ามาเรื่อยเลยนะ แบบนั้นมัน อย่าอย่าเข้ามานะเว้ย โฮโห ถ้าฉันไม่เข้าไปใกล้แก ฉันก็ตีแกไม่โดนนะสิ เข้าใจแล้วแหละ ฉันยอมแล้ว ขอยอมแพ้ ฉันด้วย ไม่ได้ นั่นมันอะไรกัน แข็งแกร่งเกินไปแล้ว เป็นสัตว์ประหลาดหรือไง เป็นไงบ้างครับ เวทมนต์ของผมน่ะ ที่เห็นเมื่อกี้เพียงพอหรือเปล่าครับ มันก็จริงที่คุณน่ะแข็งแกร่ง แต่ว่าส่วนใหญ่นั้นเป็นทักษะทางกายภาพไม่ใช่เวทมนต์ของคุณสักหน่อยนี่ ที่นี่คือสถานที่ให้มาแสดงทักษะทางเวทมนต์นะ ใช่แล้วแหละ อย่าเข้าใจผิดล่ะไอ้คนป่าเถื่อน ถ้าเป็นเวทมนต์แล้วก็ไม่มีทางที่ฉันจะแพ้แกหรอก ไม่ครับ นี่แหละคือเวทมนต์ของผม ก็ไอสิ่งที่ผมใช้ต่อสู้เมื่อกี้ มันก็ถูกสร้างขึ้นมาด้วยเวทมนต์อย่างโกเลมยังไงล่ะครับ ฮึมย่อมได้ ข้าจะขอเชิญเจ้าเข้าสู่คลาสฟีนิกซ์ก็แล้วกัน ก็จบไปแล้วนะครับกับตอนที่ ยี่สิบเอ็ด เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อก็โปรดติดตามตอนต่อไป